ก็เราจะเข้าไปช่วยได้เยอะหน่อยแต่วันนี้นี่ทีมงานเขาพร้อมมาก
ไหนเอ่ย สวัสดีค่ะคุณพี่ ขออนุญาตนะคะ ไอซ์นะคะ รักชนกศรีนอก เลือกตั้งรอบหน้า 66 ปีหน้าที่จะถึงนี้ไอซ์จะมาลงเป็นสสในเขตบางบอนค่ะ สังกัดพรรคก้าวไกล ก็ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่ คือมาแรงไม่แรงไม่รู้แต่ว่าถ้าเชียร์เราไม่ออกไปการเนี่ย แพ้แน่นอนค่ะพี่ รอบที่แล้วเนี่ย รอบที่แล้วอ่ะคืออนาคตใหม่เนี่ยแพ้แค่ 3,000 ก็จะได้เป็นสสเขตนี้แล้ว รอบนี้คือถ้ายังไงถ้าเชียร์พวกเรา แล้วก็เอาใจช่วยพวกเราฝากไปกาส่งแรงให้พวกเราเข้าไปในทำงานในสภานะพี่โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ยังไงฝากนะพี่ ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันก็ฝากออกไปลงคะแนนนะพี่ สวัสดีค่ะพี่ ขออนุญาตนะคะ เราทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บริเวณโรงเรียนนี้มันอยู่ในเขตเรา
อ๋อ อยู่สุพรรณบุรีไม่เป็นไรค่ะ ยังไงไอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลุง ขอบคุณมากเลยค่ะ
อยู่ว่า น่าจะคนเยอะนะถ้าแถวบริเวณโรงเรียน
ขอบคุณค่ะพี่ อันนี้พี่อยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
อ๋อ คนต่างจังหวัด
อ๋อ คนต่างจังหวัด ยังไงฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะพี่ อยู่ต่างจังหวัดยังไงถึงเวลาเลือกตั้งใหญ่ก็ต้องกาอยู่ดี ฝากด้วยค่ะพี่
ก็วันนี้ไอดูเหนื่อยนะ เต็มที่จริงๆเมื่อกี้ระหว่างเดินทางมาแอบแซวข้างหลังผมบอกจริงๆไม่ต้องมาช่วยเลยคือไอนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับก็ทีมงานอยากทราบอยากให้ไอช่วยสื่อสารบอกกับทุกๆคนว่าทำไมไอถึงมาทำงานการเมือง
คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่แบบธรรมดาเลยเหมือนทุกคนที่อยู่ในตลาดเหมือนทุกคนที่อยู่ตรงนี้พ่อแม่เราก็เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นแรงงานแล้วคือเวลาคนมาถามเราว่าเฮ้ยทำไมถึงมาทำงานการเมืองอ่ะ คือโอเคเราจะหาเหตุผลอะไรที่แบบหรูหรามาตอบก็ได้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันคือแบบเราเห็นว่ามันมีปัญหาบ้านเมืองเรามันมีปัญหาแล้วแบบคือเรารู้สึกว่ามันต้องมีคนเข้ามาทำอ่ะพี่แล้ว ทุกคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วใครล่ะจะทำเนี่ยแหละมันเป็นคำถามว่าอ้าวแล้วใครล่ะจะอยากเข้ามาทำดังนั้นเราก็คือแบบก็เราไงเราอยากเข้ามาทำเราอยากเข้ามาทำตรงนี้แล้วคือตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่อ่ะจนมาถึงก้าวไกลอ่ะคือพรรคเราอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นพรรคการเมืองที่คนธรรมดาเข้ามาทำงานการเมืองได้เราเลยรู้สึกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ลองดูแล้วพอตั้งแต่เข้ามาทำงานที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้ามาแบบเจอประชาชนต่างๆตลอด1ปีที่ผ่านมามันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยคือบางอย่างอ่ะเราแบบ เราเข้าใจผิดไปเนาะแบบมุมมองที่เราแบบว่ามีต่อคนจน หรือว่ามุมมองที่เรามีต่อแบบคนรากหญ้าอะไรเงี้ยคือพอเราเข้ามาคุกคีกับเขาอ่ะเราถึงจะได้เห็นว่าโอเคเราจะออกนโยบายยังไง หรือว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไงให้มันถูกจุด ไม่ใช่ว่าโอเคแบบว่านั่งคิดอยู่ที่บ้านว่าเราจะต้องช่วยเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วมันจบคือการที่ได้เข้ามาคุกคีแล้วก็พูดคุยกับคนในตลาดคนตามบ้านอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้คราฟนโยบายให้มันแบบเข้ากับคนเหล่านั้นที่เราพบเจอได้มากขึ้นนะคะ
ก็จุดหนึ่งตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลนะไอสิ่งหนึ่งที่อดีตแกนนำอนาคตใหม่อย่างคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรหรือคุณช่อเนี่ยพูดเสมอ ก็คือเราต้องการทำงานการเมืองระยะยาวต้องการเข้ามาเปลี่ยนประเทศ สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำพรรคมวลชนแบบนี้คือการรณรงค์อย่างแข็งขัน ถ้าเรามัวแต่คิดนโยบายคิดว่าจะเปลี่ยนประเทศ แต่ว่าเราไม่เคยลงมาสัมผัสชาวบ้าน เราก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารถึงเขาได้
ใช่ใช่ใช่
วันนี้สิ่งที่ไอเข้ามาเนี่ยผมว่าสุดยอด แล้วก็จะพยายามให้ทุกๆเขตนะครับของพรรคก้าวไกลตอนนี้ทั่วประเทศเนี่ยเดี๋ยวก็จะพยายามค่อยๆขยับเขยื้อนนะแล้วก็ช่วงใกล้เลือกตั้งแคมเปญหาเสียงเนี่ยรณรงค์เต็มที่แน่นอน นะครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะไอซ์
หนูขอบคุณพี่เท้งเหมือนกันนะคะพี่ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ยังไงขอบคุณมากๆที่มีคำแนะนำดีๆแล้วก็มาช่วยเหลือกันทีมงานบางคนก็ช่วยเบื้องหลังเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ครับเขตนี้ไม่น่าห่วงครับเต็มที่อยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> ครับผม